วันนี้เราฝันเห็นแมงสาบแล้วเราก็ฆ่าเขาตายอ่ะ ความฝันฝันว่าฆ่าแมงสาบตายนะมีคำทำนายว่าจะเดือดร้อนใจ ในหนังสือทำนายความฝันของอาจารย์ทองได้ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ที่เจ็บจะหายแล้วก็จะมีลาภตามมาภายหลัง ส่วนตำราทำนายฝันโบราณ ได้มีคำทำนายความฝันนี้ว่าจะทำอะไรจะสำเร็จสมความปรารถนา ตำราทำนายฝันจีนโบราณทำนายฝันนี้ว่าความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ตำราทำนายฝันพม่าโบราณทำนายฝันนี้ว่า ชื่อเสียงจะโด่งดัง ตำราทำนายฝันขอมโบราณทำนายฝันนี้ว่าการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ต้องขอบคุณ Google นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ อันนี้ค่ะ เขาจะอยู่ที่เว็บ fatmini.com ต้องขอบคุณเขา เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเขาทำนายฝันแบบเนี้ย เขาทำได้สวยงามและตัวหนังสือชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าการทำนายฝันนั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละตำราตามศาสตร์หนังสือทำนายฝันของอาจารย์ต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและวิเคราะห์ตามความเชื่อของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วคุณฝันเห็นแมงสาบบ้างไหม ตามนี้เลยค่ะ